สำหรับข้อที่ 4 นะคะ เขาให้เราแสดงว่าสมการที่กำหนดให้นี้ไม่เป็น exact นะคะ แล้วก็ให้หา integrating factor ด้วย เพราะฉะนั้นการที่จะแสดงให้ว่าเป็น exact หรือไม่เป็น exact ต้องดู my ว่าเท่ากับ nx หรือเปล่า ถ้ามันไม่เท่านะคะ นี่แหละค่ะ เราก็จะต้องไปหา integrating factor เพื่อทำให้สมการที่ไม่เป็น exact เป็นสมการ exact ให้ได้ แต่ถ้าเกิดเท่ามันก็เป็น exact equation ข้อนี้นะคะ ในข้อนี้เราก็ต้องมาดูว่า เราจะให้อะไรเป็น mxy มันจะต้องอยู่ในรูปของ mxy dx บวก nxy dy เท่ากับ 0 นะคะ โดยจากโจทย์นะ เราก็จะเขียนใหม่จาก y dx ลบ 3x dy เท่ากับ y กำลัง 4 dy ก็จะเป็น y dx ลบ 3x dy ลบ y กำลัง 4 dy เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นก็จะเอากลุ่ม dy ไว้ด้วยกันนะคะ ตรงนี้ครูขอเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ มันจะได้สอดคล้องกับตัวสมการหลักของเรา จะได้รู้ว่า n คืออะไรเนาะ ถ้าครูเขียนบวกตรงนี้ต้องเป็นลบ 3x ลบ y กำลัง 4 dy เท่ากับ 0 นั่นเอง เราก็จะให้แล้วว่า mxy ก็คือ y และ nxy ของเราก็คือลบ 3x ลบ y กำลัง 4 my ก็คือ diff m เทียบ y มันก็คือ diff y เทียบ y เท่ากับ 1 nx ล่ะคะ diff n เทียบ x ลบ 3x ลบ y กำลัง 4 ดิฟเทียบ x ก็เลยได้เป็นลบ 3 นั่นคือ my ไม่เท่ากับ nx ก็สรุปได้ว่าสมการที่กำหนดให้มานี้นะคะ มันไม่ใช่ exact นั่นเอง ตามที่เขาต้องการเลยนะคะ ดังนั้น สมการนี้ไม่เป็น exact เราก็จะหา integrating factor Integrating factor เราจะต้องพิจารณา นะคะ ตัวแรกนะคะ my ลบ nx ส่วน n ว่าเป็นฟังก์ชันของ x อย่างเดียวหรือเปล่า หรือนะคะอันที่สองก็คือ nx ลบ my ส่วน m เป็นฟังก์ชันของ y อย่างเดียวหรือเปล่า เพื่อเอาไปหา integrating factor ต่อนะคะ คราวนี้เราก็ดูทีละตัว my ลบ nx ส่วน n my เมื่อกี้ diff ไปแล้วคือ 1 nx คือลบ3 n คืออะไรนะคะ n คือ3ลบ 3x ลบ y เพราะฉะนั้นครูจะได้ 4 หารด้วยลบ 3x ลบ y อันนี้ มันไม่เป็น ฟังก์ชันของ x อย่างเดียว เราก็เลยจะต้องไปหา nx ลบ my ส่วน m ค่ะ ว่าเป็นฟังก์ชันของ y อย่างเดียวหรือเปล่า nx คือลบ3 my คือ 1 m คืออะไรนะคะ m คือ y ใช่ไหม m คือ y จากโจทย์ เพราะฉะนั้นมันคือได้เป็นลบ4ส่วน y is a function เป็นฟังก์ชันของ y อย่างเดียว แปลว่าเราก็จะหา integrating factor ได้แล้ว ก็คือ mu y หามาจาก e กำลัง integrate hy dy ถามว่า hy ของเราคืออะไรล่ะ hy ก็คือค่าที่เราได้เมื่อกี้แหละนะคะ ก็คือลบ4ส่วน y ถูกต้องไหมคะ อันนี้มันเข้าเคสนี้อยู่ เข้าเคสนี้ นะคะ nx ลบ my หารด้วย m ก็คือ hy ลบ4ส่วน y เราก็เอามา integrate e กำลังลบ4ส่วน y dy ก็จะได้เป็นลบ4ไม่ใช่ e กำลังลบ4 log y หรือก็คือ e กำลัง log y กำลังลบ4ซึ่งก็คือ y กำลังลบ4หรือคือ 1 ส่วน y กำลัง 4 นั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ integrating factor ของเราที่เป็นฟังก์ชันของ y เราไม่สามารถหา integrating factor ที่เป็นฟังก์ชันของ x อย่างเดียวได้นะคะ ก็เลยต้องมาหาของ y ในที่นี้สำหรับสมการนี้ แล้วก็เขาไม่ได้ให้เราหาผลเฉลยต่อเนาะเขาให้หาแค่เฉพาะ integrating factor โอเคนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ หาผลเฉลยของสมการ x กำลัง2 y prime บวก xy บวก y กำลัง2เท่ากับ 0 เราจัดรูปสมการก่อนนะคะ ก็จะเป็นอะไร x กำลัง2 y prime บวก x y บวก y กำลัง2เท่ากับ0ครูเอา x กำลัง2หารตลอดสมการนะคะ ได้เป็น y prime บวก1ส่วน x y เท่ากับย้าย y กำลัง2ไปทางขวามือเนาะ เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นลบ y กำลัง2หารด้วย x กำลัง2เลยก็คือ ลบ y ส่วน x ลบ x กำลังลบ2แล้วก็ y ยกกำลัง2คราวนี้นะคะสมการนี้ก็คือสมการอะไรเราต้องแยกให้ได้นะคะแบร์นูลีใช่ไหมแบร์นูลีก็คือ y prime บวก px y เท่ากับ gx y ยกกำลัง n อันนี้สมการแบร์นูลีนะคะแบร์นูลีก็สามารถลดรูปมาเป็นสมการลิเนียร์ได้ สมการลิเนียร์ก็คือสมการ y prime บวก px y เท่ากับ gx สังเกตว่าสมการลิเนียร์กับสมการแบร์นูลีต่างกันตรง y ยกกำลัง n ในสมการแบร์นูลีเห็นปะเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เหมือนมี y ยกกำลัง2มันเข้ารูปแบบตัวนี้นะคะ This equation is ก็ได้ค่ะ Bernoulli equation เพราะฉะนั้นเวลาเราจะหาคำตอบของสมการแบร์นูลีสิ่งที่เราต้องทำก็คือพยายามกำจัด y กำลังสองตัวนี้เพื่อให้มันเป็นสมการลิเนียร์ให้ทั้งขวาเป็น gx นะคะเพราะฉะนั้นครูจะคูณทั้งสองข้างของสมการโดยใช้ y กำลังลบ2พอคูณไปปุ๊บก็จะกลายเป็นอะไรคะ y กำลังลบ2 y prime บวก1ส่วน x y y กำลังลบ2เท่ากับลบ x กำลังลบ2 y กำลัง2แล้วก็ y กำลังลบ2งั้นก้อนนี้มันจะคือ y กำลัง0ซึ่งก็คือ1เรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้ได้เป็น y กำลังลบ2 Y prime บวก 1 ส่วน x y กำลังลบ 1 เท่ากับลบ x กำลังลบ 2 นะคะ อันนี้ครูได้แบบนี้ หน้าที่ถัดมาของเราก็คือ พยายามเปลี่ยนให้มันเป็นสมการเชิงเส้น เห็นไหมเมื่อกี้เราได้แล้ว gx เห็นไหมคะ คราวนี้ดูพจน์ถัดมาไล่จากทางขวามาทางซ้าย px y ตัวนี้เหมือน px แต่ไม่ใช่ y เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทำให้มันเป็นตัวแปร y แต่มันเป็น y ไม่ได้ เพราะตัวนี้มันเป็น y กำลังลบ1ใช่ไหม ครูก็เลยสมมุติให้ v ค่ะ เปลี่ยนตัวแปรซะ ให้ v เท่ากับ y กำลังลบ1พอ v เท่ากับ y กำลังลบ1เดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็นตัวแปร v y prime ก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัวแปร v นะคะ y prime ก็ต้องหามาจากไหน หามาจาก dy by dx เพราะฉะนั้นเรา diff ทั้งสองข้างของตัวนี้ก็ได้ dv by dx ก่อนนะคะ เท่ากับ d y กำลังลบ1 diff y กำลังลบ1ก็ได้ลบ1 y กำลังลบ2 diff ไส้ก็คือ dy by dx หรือเขียนให้อยู่ในรูปของ dy by dx นะคะ กับตัวนี้นะ dy by dx ก็จะเท่ากับลบ1ส่วน y กำลังลบ2 dv by dx หรือเป็นลบ y กำลัง2 dv by dx นั่นเอง เพราะฉะนั้นครูให้ตรงนี้เป็นสมการ star จาก equation star นะคะ เราจะได้อะไรคะy prime ตัวที่เราต้องมาแทนก็คือมี y prime y กำลังลบ1นะคะ เอามาแทน y กำลังลบ2อยู่เฉยๆนะคะ คูณกับ dy by dx ก็คือ y prime ตัวนี้แหละ เห็นไหมก็คือลบ y กำลัง2 dv by dx บวก 1 ส่วน x y กำลังลบ1ก็คือ v เท่ากับลบ x กำลังลบ2ถ้าเราทำถูกนะ ตัวแปร y ต้องหายไป เหลือเฉพาะตัวแปร v กับตัวแปร x เท่านั้นนะคะ คราวนี้ก้อนแรก y กำลังลบ2กับ y กำลังลบ1เอ้ย y กำลังลบ2กับ y กำลัง2ก็ได้ y กำลัง0y หายไปแล้วนะคะ เหลือเฉพาะ v กับ x แล้ว ลบ dv by dx อันนี้ตัวเดิมเนาะ บวก 1 ส่วน xv เท่ากับ ลบ x กำลังลบ2เขียนใหม่นะคะ dv by dx บวก 1 ส่วน xv เท่าลบนะคะ 1 ส่วน xv เอาลบ1คูณตลอด เท่ากับ x กำลังลบ2equation double star ตัวเนี้ย เป็นสมการอะไรคะ linear ODE นั่นเอง พอเป็น linear ปุ๊บอะค่ะ เราก็สามารถที่จะแก้สมการในตัวแปร v เพื่อหาคำตอบได้ แก้สมการแบบเชิงเส้น เราก็ต้องหา integrating factor mu ก็คือ e กำลัง integrate px dx ข้อนี้มันมี px เท่ากับลบ1ส่วน x เพราะว่า linear equation เมื่อกี้เขียนไปให้แล้ว มันอยู่ในรูปของ y prime บวก pxy เท่ากับ gx เขียนไว้ข้างบนแล้ว ถูกไหมคะ เราก็เปรียบเทียบพจน์จะเห็นว่า px ก็คือลบ1ส่วน x เพราะฉะนั้นครูอินทิเกรตได้ลบ log x เลยก็คือ x กำลังลบ1แบบนี้เคยเจออยู่บ่อยๆแล้วนะคะ ก็จะได้มิวออกมา พอได้มิวออกมาปุ๊บ เราจะแก้สมการ linear ก่อนนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะแก้สมการ linear ในตัวแปร v แต่จริงๆแล้วเราจะกำลังจะหาคำตอบในตัวแปรอะไร ในตัวแปร y นะคะ ตรงนี้ สุดท้ายพอเราได้ v เสร็จ เราจะต้องแทน v ด้วย y กำลังลบ1คือก้อนนี้ เพื่อเป็นคำตอบของสมการที่เรากำลังหาอยู่นั่นเอง